สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้จัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาถึงคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้นะครับยังไม่เคยชกกันที่ไหนมาก่อนนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดภูเก็ตซ้อมที่ค่ายอัปเปอร์คัตมวยไทยและก็ลาวัยมวยไทยนะครับซ้อมที่สองค่ายเลยครับวันนี้เจอกับทางด้านสิงห์ปามสอสำอางยิมหรือสิทธิ์ครูช่วยนำชัยนะครับนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ซ้อมที่ค่ายมวยสอสำอางยิมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด สี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับชั่งเป็นกิโลกรัมนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านสิงห์ปามสอสำอางยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์ปามสอสำอางยิมนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงท่าทรหดดีครับนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์ปามสอสำอางยิมนะครับสำหรับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนฉมวกเพชรสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์ปามสอสำอางยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยกันบ้างนะครับ สำหรับตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงวันนี้มีเข่ายัดไส้มาฝากครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนเมืองไทยใหญ่เชยซีฟู้ดเมื่อที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ทูปะเตมีไฟล่าสุดก็ไปชนะคะแนนใบเงินเด็ดสิงห์ใต้เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านตะวันฉายอัปเปอร์คัตมวยไทยนะครับวันนี้มีเข่ายัดไส้มาฝากนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับต้องบอกว่ามวยคู่นี้ใครนอกใครนะครับระหว่างมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์หรือเพชรศิริโชคต่อหลักชัยนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับย่านสุขสวัสดิ์หลังบิ๊กซีสุขสวัสดิ์นั่นแหละครับโดยมีเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับดูแลการฟิตซ้อมบำรุงดีบำรุงถึงนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรปรีชาสอการไฟฟ้าหรือรักทุกคนลูกบุญมีหรือบวนอีสานเดชเพชรสีทองนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับก็ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอการไฟฟ้านะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นี่มาดีด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงครับมีสิทธิ์นับน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็พลิกแพ้น็อกให้ทางด้านยอดดอยแก้วสำริดในยกที่สี่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันสิบห้าที่ทูปะเตมีแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนขาวสดเงาะบางกะปิเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเพชรปรีชาสอการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงบู๊ดุดันกล้าแลกกล้าสวนครับใครโดนใครก่อนหล่นก่อนแน่นอนครับนี่คือสไตล์การชกของด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับก็ไปแพ้นอกทางด้านสกลเพชรสกลพัฒน์นะครับโชติบางแสนในยกที่สามเมื่อที่แปดเมษายนสองพันสิบหกที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนไม้สอภูลสวัสดิ์เมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบการทำมวยของทางด้านเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซุปเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ลมใต้นะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรศิริชัยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือหรือเดชเพชรสีทองนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อย สามสิบสาม ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านซุปเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรศิริชัยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรศิริชัยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยางครับล็อกเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันครับมีหมัดศอกแรงหน้าเสือดีสิ่งแวดล้อมดีวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรศิริชัยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แพ้ บ้างชนะบ้างนะครับลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับก็แพ้คะแนนยอดดวงใจสจารุวรรณเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกฟ้าขนองเพชรบ้านบึงในยกที่สามเมื่อที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดก็แพ้น็อกให้ทางด้านฮารุนบังมัดคองตันในยกที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรศิริชัยผู้ฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านซุปเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านซุปเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วนะครับเป็นมวยเข่าเป็นมวยขวานะครับ จังหวะฝีมือฉลาดครบเครื่องเก่าเก๋าเกมเข่าในเด้งตีมีเข่ายัดไส้แรงเชิงเหลี่ยมดีครับวันนี้นี่คือสไตล์การชกของน่านซุปเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านซุปเปอร์แบ็กนะครับก็แพ้คะแนนยอดดวงใจสจารุวรรณเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนกำชัยสพงษ์อมรเมื่อวันที่เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสงขลาไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเพชรภูผาเอกปู่ยีนในยกที่สามเมื่อที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านซุปเปอร์แบ็กสสต้อยแปดริ้วนะครับสำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรศิริชัยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่กันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบางค้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์หรือสนุกเกอร์โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับอยู่กับด้วงศักดิ์ชัยโชติวันนี้เจอกับทางด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่หรือซุปเปอร์น้อยเดชเพชรสีทองหรือผ่านศึกน้อยทอพิพัฒน์พงศ์นะครับนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแต่ว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองวันนี้ชกกันในพิกัด สี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบางขาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสองจุดสอง ลดไปจุดสอง ส่วนทางด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่นะครับชั่งน้ำหนักได้ สี่สิบสอง เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งโต้แรงไล่แขนเก่งขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีแต่ถ้าว่าความเก๋าเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่นะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ถือว่า เพิ่งมาแจ้งเกิดไฟล่าสุดนะครับก็แพ้คะแนนเพชรน้ำเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันสิบหกที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเพชรน้ำเอกยูฟ่าบูมเด็กเซียนเมื่อที่สี่พฤษภาคมสองพันสิบหกที่ทูปะเตมีไฟล่าสุดไปชนะคะแนนเด็กเมืองชนพีบุญหลายเมื่อที่ห้ามิถุนายนสองพันสิบหกที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านบางขาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านบางขาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยซ้ายเตะสายแรงเข่าในล็อกตีมีเข่ายัดไส้มีศอกสวนแรงเก่าเก๋าเกมยืนระยะมวยร้อยปอนด์นี่มาไม่ต่ำกว่าสิบปีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านบางขาน้อย ร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านบางขาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับ ก็ชนะคะแนนเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งเมื่อที่ยี่สิบ มีนาคมสองพันสิบหกที่ทูปะเตมีแพ้คะแนนลักผู้หลวงเดชเพชรสีทองเมื่อที่สี่พฤษภาคมสองพันหกสิบหกที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน บางขาน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่นะครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงครับฝีมือครบเครื่องวันนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศิลปะไทยตองขาวเชียงใหม่ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ